ความหมายของข้อมูลส่วนบุคคล และสิทธิเจ้าของข้อมูล PDPA หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช 2562 พระราชบัญญัตินี้มีเพื่อคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลให้ปลอดภัย ไม่ให้เกิดการละเมิดสิทธิ ข้อมูลส่วนบุคคลหมายถึง ข้อมูลเกี่ยวกับบุคคล ซึ่งทำให้สามารถระบุตัวบุคคลนั้นได้ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม แต่ไม่รวมถึงข้อมูลของผู้ถึงแก่กรรมไปแล้ว ข้อมูลส่วนบุคคล ได้แก่ 1. ชื่อนามสกุล 2. เลขประจำตัวประชาชน เลขประจำตัวผู้เสียภาษี เลขบัญชีธนาคาร 3. ที่อยู่ อีเมล เลขโทรศัพท์ 4. ข้อมูลอุปกรณ์หรือเครื่องมือ เช่น IP address MAC address Cookie ID 5. ข้อมูลทางชีวมิติ Biometric เช่น รูปภาพใบหน้า ลายนิ้วมือ 6. ข้อมูลระบุทรัพย์สินของบุคคล เช่น ทะเบียนรถยนต์ โฉนดที่ดิน เจ้าของข้อมูลได้รับสิทธิดังนี้ 1. สิทธิได้รับการแจ้งให้ทราบ 2. สิทธิขอเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล 3. สิทธิคัดค้านการเก็บรวบรวมใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล 4. สิทธิขอให้ลบหรือทำลาย 5. สิทธิในการเพิกถอนความยินยอม 6. สิทธิขอให้ระงับการใช้ข้อมูล 7. สิทธิในการขอให้แก้ไขข้อมูลส่วนบุคคล 8. สิทธิในการขอให้โอนข้อมูลส่วนบุคคล ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อมูล ข้อควรระวัง และโทษ เจ้าของข้อมูล คือบุคคลที่ข้อมูลสามารถระบุไปถึงได้ ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล คือบุคคล หรือนิติบุคคล ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ตัดสินใจเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล คือบุคคล หรือนิติบุคคล ซึ่งดำเนินการเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลตามคำสั่ง การจัดเก็บ รวบรวม ใช้ และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. การปฏิบัติตามสัญญา 2. การปฏิบัติตามกฎหมาย 3. ประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมาย 4. ประโยชน์สาธารณะ 5. ประโยชน์สำคัญต่อชีวิต 6. จดหมายเหตุ วิจัย สถิติ การจัดเก็บ รวบรวม ใช้ และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล หากไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ดังกล่าวข้างต้น ธนาคารจะต้องขอความยินยอมเจ้าของข้อมูลก่อนทุกครั้ง ขอโดยวิธีชัดเจน อาจแจ้งเป็นหนังสือ หรือทำโดยผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ บุคคลที่ต้องใช้ความระวังในการขอข้อมูลส่วนบุคคล 1. ผู้เยาว์ ถ้าไม่ใช่การใดๆที่ผู้เยาว์อาจให้ความยินยอมโดยลำพังได้ ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ใช้อำนาจปกครอง ที่มีอำนาจกระทำการแทนผู้เยาว์ด้วย ผู้เยาว์ที่มีอายุไม่เกิน 10 ปี ให้ขอความยินยอมจากผู้ปกครองที่มีอำนาจกระทำการแทนผู้เยาว์ 2. บุคคลเป็นคนไร้ความสามารถ ให้ขอความยินยอมจากผู้อนุบาลที่มีอำนาจกระทำการแทนคนไร้ความสามารถ 3. คนเสมือนไร้ความสามารถ ให้ขอความยินยอมจากผู้พิทักษ์ที่มีอำนาจกระทำการแทนคนเสมือนไร้ความสามารถ หากไม่ปฏิบัติตาม PDPA มีโทษอะไรบ้าง 1. โทษทางแพ่ง ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนที่เกิดขึ้นจริงให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ที่ได้รับความเสียหายจากการละเมิด และอาจจะต้องจ่ายเพิ่มอีกเป็นค่าสินไหมทดแทน เพื่อการลงโทษเพิ่มเติมสูงสุดได้อีก2เท่าของค่าเสียหายจริง 2. โทษทางอาญา ที่ทั้งโทษจำคุกและโทษปรับ โดยมีทั้งโทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน1ปี หรือปรับไม่เกิน1ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 3. โทษทางปกครอง โทษปรับมีตั้งแต่1ล้านบาท จนถึงสูงสุดไม่เกิน5ล้านบาท ธนาคารกำหนดลำดับชั้นข้อมูล เพื่อใช้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการความมั่นคงปลอดภัยด้านสารสนเทศไว้ 5 ระดับดังนี้ ลับที่สุด Top Secret ข้อมูลข่าวสารซึ่งหากเปิดเผยทั้งหมด หรือเพียงบางส่วนโดยไม่ได้รับการอนุมัติ จะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงที่สุด แก่ประโยชน์แห่งรัฐหรือธนาคาร เช่น แผนกลยุทธ์ทางธุรกิจ ทะเบียนรายชื่อสิทธิสูงสุดของระบบ ลับมาก Secret ข้อมูลข่าวสารซึ่งหากเปิดเผยทั้งหมด หรือเพียงบางส่วน โดยไม่ได้รับการอนุมัติ จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประโยชน์แห่งรัฐหรือธนาคาร เช่น แผนการดำเนินธุรกิจของธนาคาร รหัสผ่านของพนักงานที่ใช้ในการเข้าระบบงานต่างๆของธนาคาร ลับ Confidential ข้อมูลข่าวสารซึ่งหากเปิดเผยทั้งหมด หรือเพียงบางส่วนให้กับผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาต จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่กระบวนการทำงานของธนาคาร หรือละเมิดความเป็นส่วนบุคคล เช่น ข้อมูลส่วนบุคคล ผลการประเมินของพนักงาน เงินเดือนของพนักงาน ข้อมูลธุรกรรมของลูกค้า Network Diagram ข้อมูลตั้งค่าระบบ ใช้ภายใน Internal Use ข้อมูลข่าวสารที่ใช้สำหรับภายในธนาคารเท่านั้น หากเปิดเผยทั้งหมด หรือเพียงบางส่วนสู่สาธารณะ จะก่อให้เกิดความเสียหายเล็กน้อยต่อธนาคาร ลูกค้า คู่ค้า คู่สัญญา หรือพนักงาน เช่น เอกสารบริบทองค์กร นโยบายและวิธีปฏิบัติงานของธนาคาร สมุดรายชื่อโทรศัพท์ ข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไป สาธารณะ Public ข้อมูลข่าวสารที่ได้รับการอนุมัติจากผู้บริหารของธนาคารให้เปิดเผยสู่สาธารณะได้ เช่น ข่าวสารของธนาคาร ประกาศรับสมัครงาน ธนาคารกำหนดลำดับชั้นข้อมูล เพื่อใช้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการความมั่นคงปลอดภัยด้านสารสนเทศ ไว้ 5 ระดับดังนี้ ลับที่สุด Top Secret ข้อมูลข่าวสารซึ่งหากเปิดเผยทั้งหมด หรือเพียงบางส่วนโดยไม่ได้รับการอนุมัติ จะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงที่สุด แก่ประโยชน์แห่งรัฐหรือธนาคาร เช่น แผนกลยุทธ์ทางธุรกิจ ทะเบียนรายชื่อสิทธิสูงสุดของระบบ ลับมาก Secret ข้อมูลข่าวสารซึ่งหากเปิดเผยทั้งหมด หรือเพียงบางส่วน โดยไม่ได้รับการอนุมัติ จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประโยชน์แห่งรัฐหรือธนาคาร เช่น แผนการดำเนินธุรกิจของธนาคาร รหัสผ่านของพนักงานที่ใช้ในการเข้าระบบงานต่างๆของธนาคาร ลับ Confidential ข้อมูลข่าวสารซึ่งหากเปิดเผยทั้งหมด หรือเพียงบางส่วนให้กับผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาต จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่กระบวนการทำงานของธนาคาร หรือละเมิดความเป็นส่วนบุคคล เช่น ข้อมูลส่วนบุคคล ผลการประเมินของพนักงาน เงินเดือนของพนักงาน ข้อมูลธุรกรรมของลูกค้า Network Diagram ข้อมูลตั้งค่าระบบ ใช้ภายใน Internal Use ข้อมูลข่าวสารที่ใช้สำหรับภายในธนาคารเท่านั้น หากเปิดเผยทั้งหมด หรือเพียงบางส่วนสู่สาธารณะ จะก่อให้เกิดความเสียหายเล็กน้อยต่อธนาคาร ลูกค้า คู่ค้า คู่สัญญา หรือพนักงาน เช่น เอกสารบริบทองค์กร นโยบายและวิธีปฏิบัติงานของธนาคาร สมุดรายชื่อโทรศัพท์ ข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไป สาธารณะ Public ข้อมูลข่าวสารที่ได้รับการอนุมัติจากผู้บริหารของธนาคารให้เปิดเผยสู่สาธารณะได้ เช่น ข่าวสารของธนาคาร ประกาศรับสมัครงาน การเตรียมความพร้อมรับ PDPA หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช 2562 สำหรับธนาคาร ข้อมูลส่วนบุคคลเป็นสิ่งที่ธนาคารต้องให้ความสำคัญ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการละเมิด และนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง อีกทั้งเป็นการสร้างความไว้วางใจและความน่าเชื่อถือที่มีต่อธนาคาร โดยมี 10 ขั้นตอนดังนี้ 1. ตรวจสอบว่าธนาคารมีข้อมูลส่วนบุคคลอะไรบ้าง และจัดทำบันทึกรายการข้อมูลส่วนบุคคล Data Inventory Mapping หรือ Record of Processing Activity ROPA เพื่อแยกแยะว่าข้อมูลใดเป็นข้อมูลส่วนบุคคลบ้าง และข้อมูลดังกล่าวถูกเก็บไว้ที่ใดบ้าง 2. แต่งตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ให้คำแนะนำเกี่ยวกับ PDPA ซึ่งเป็นเสมือนตัวแทนของธนาคาร โดยมีหน้าที่ในการให้คำแนะนำและตรวจสอบการดำเนินงานให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติ 3. จัดอบรมพนักงาน ให้ความรู้เพื่อสร้างความตระหนักแก่พนักงานเกี่ยวกับข้อกฎหมาย และความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น 4. การประเมินผลกระทบด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล DPIA เพื่อประเมินความเสี่ยงในการนำข้อมูลมาใช้งาน โดยพิจารณาว่าความเสี่ยงนั้นมีมากน้อยเพียงใด 5. จัดทำนโยบายความเป็นส่วนตัว 6. จัดให้มีกระบวนการบริหารความยินยอม 7. จัดให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล 8. การบริหารคำขอใช้สิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ธนาคารกำหนดให้มีช่องทางในการขอใช้สิทธิ์ของเจ้าของข้อมูล เพื่อให้เจ้าของข้อมูลสามารถขอใช้สิทธิ์ในการขอลบ แก้ไข โอน และจัดการข้อมูลให้เป็นปัจจุบันได้อย่างสะดวก 9. การจัดทำข้อสัญญาการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล Data Processing Agreement หรือ DPA 10. การแจ้งเตือนและมาตรการเยียวยา ธนาคารมีกระบวนการการแจ้งสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และเจ้าของข้อมูลทราบเมื่อเกิดการรั่วไหลของข้อมูล และมีมาตรการในการเยียวยาเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่ได้รับความเสียหาย